จังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน รณรงค์ในสถานที่ศึกษา เพื่อให้มีความปลอดภัยและก็สร้างจิตสำนึกให้ผู้ขับขี่ครับ นายภพ ภูสมปอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน โดยมีว่าที่พันตรี มนต์สง่า ลีลาสง่างาม หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานี คณะผู้บริหารนักเรียน และเครือข่ายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี โดยความร่วมมือและบูรณาการกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยทางถนนทุกภาคส่วน ร่วมกันเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ บริเวณสามแยกถนนคลังอาวุธนะครับ ไปฮอดโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี และก็มีการสาธิตในการใส่สัญญาณมือ และก็สัญญาณนกหวีด ในการอำนวยการจราจรนะครับ และก็มีการสาธิตในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การใส่เครื่อง AED และก็การจัดบูธนิทรรศการให้ความรู้ต่างๆ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และสร้างความตระหนักถึงภัยต่างๆ ในความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนน แก่ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ รวมไปถึงกิจกรรมในการตรวจวัดค่าควันดำของรถยนต์ เพื่อป้องกันปัญหามลพิษทางอากาศ และฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมทาสีเครื่องหมายจราจรนะครับ ในพื้นที่บริเวณโรงเรียน และก็ทาสีเกี่ยวกับการทาสีตีเส้น บริเวณทางข้ามทางม้าลายทางด้านหน้าโรงเรียนนำครับ นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ มันก็สิได้เห็นชัดขึ้นนะครับ คุณนภาพร
ค่ะ
เวลาขับรถไปขับรถมาจังซี่นะครับ ในพื้นที่ต่างๆ จุดจอด จุดหยุด จุดให้คนข้าม ก็จะได้เห็นชัดขึ้น ถือว่าเป็นการรณรงค์และก็ป้องกันในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับ